You shout it loud, but I can't hear a word you say.
พี่คาโก้ป้ายไก่นี้ราคาเท่าไหร่
Loud, not saying much.
Cargo short ป้ายไก่
I'm criticized, but all your bullets
โอเคเบอร์ 1งานเบอร์ 1
Shoot me down,
ป้ายไก่เบอร์ 1กระสอบเบอร์ 1ค่ะสักครู่นะคะลูกค้ามาแล้วยัง ลูกค้าค่ะ ขึ้นไหมอ่ะ ลูกค้าค่ะ ขึ้นไหมอ่ะมันไม่ค้างแต่เมาส์มันไม่ไป มันไม่ไปอ่ะเธอ นะ ไปไก่เบอร์ 1เอาแค่นี้ก็ได้ เอาแค่นี้ละเบอร์ 1ปะ ขาสั้นคาโก้ เบอร์ 1ก่อน สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะรอสักครู่เดียวนะคะแป๊บเดียวค่ะจัดเซตสถานที่นิดนึงพอดีเมื่อวานน่ะ มันไม่ติดค่ะเราพยายามที่จะไลฟ์งานเด็กเนาะเมื่อวานมันไม่ติดเลยไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ลูกค้ามืดไหม ชัดไหมคะ พยายามที่จะไลฟ์ มืดไหมคะได้ไหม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  มืดไหมพี่ดำ มืดบอ โอเคไหมคะลูกค้าค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้ว สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะลูกค้าคะชัดไหมคะได้ไหมได้ไหมโอเคไหมสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ชัดไหมคะ ขาสั้นคาโก้เบอร์ 1ค่ะ ขาสั้นคาโก้เบอร์
ขาสั้น
1 ใช่
คาโก้เบอร์ 1
ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะถ้าเสียงชัดยังไงรบกวนช่วยกด1ให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราพยายามไลฟ์หลายรอบมากนะช่วงบ่ายนะสรุปก็คือมัน
เปิดไม่ติด
ใช่มันไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นทีนี้เราก็ไม่รู้ทำไงก็เลยไม่ไหลไปเลยจบเลยนะคะขาสั้นคาโก้เบอร์ 1ค่ะพี่ขาขาสั้นคาโก้เบอร์ 1นะคะรายการนี้ป้ายไก่ค่ะตัวนี้เป็นงานเบอร์ 1 ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเราเปิดรีดให้ลูกค้าบ่อยแต่ว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไม่ได้ไลฟ์เลยไม่ได้ไลฟ์เลยไม่ได้เปิดเป็นแบบไลฟ์สดแบบนี้เลยคือส่วนใหญ่น้องจะถ่ายคลิปเวลาที่ลูกค้าเปิดรีดนะคะเดี๋ยววันนี้มีโอกาสว่างขออนุญาตมาเปิดไลฟ์ให้พี่ๆได้ชมกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเบอร์ 1เนี่ยตอนนี้ มีป้ายนี้กับป้าย UK เนาะที่เหลือก็หมดแล้ว
ใช่
ที่เหลือก็หมดแล้วใช่ใช่อันนี้มีแค่3กระสอบพี่มีแค่3กระสอบนะคะที่เหลือก็หมดแล้วค่ะขาสั้นคาโก้นะคะลูกค้าที่อยากได้เบอร์2นะคะมีเป็นป้ายทานตะวันเดี๋ยว
มีป้ายนี้ป้าย UK
ถ้ามีเวลาทันเดี๋ยวปูเปิดให้นะคะเพราะว่าป้ายทานตะวันเบอร์2อันนั้นส่วนใหญ่ก็ส่งลูกค้าพม่านะคะไม่ได้เปิดเลยเหมือนกันเดี๋ยวเปิดให้นะคะ วันนี้ว่าแล้วเดี๋ยวเปิดให้ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่าตอนนี้นะคะเหมือนภาพมัน ด้านหลังมันมืดมากไหมหรือยังไงพี่ดำเปิดไฟไหมเพราะว่าเราเอียงกล้องมัน ไม่กระพริบ ตัวนี้เป็นป้ายไก่ค่ะ เราเรียกป้ายไก่แล้วกันเนาะจริงๆลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกป้ายส้มก็ได้แล้วแต่เลยนะคะใครอยากรับกระสอบนี้ที่เปิด พิมพ์รับมานะส่งฟรีนะ ส่วนใครอยากได้สอบใหม่แคปหน้าจอได้เลยนะคะล็อตนี้มี3กระสอบรายการนี้ตู้หนึ่งจะมาประมาณนี้พี่3ลูก4ลูกไม่เกินนี้นะคะงานเบอร์1มาน้อย กระสอบที่เปิดรีวิวส่งฟรีนะคะ45 กิโลจำนวนจะได้ประมาณ120ตัวบวกลบ ส่วนใหญ่เราเปิดก็จะออกประมาณนี้เนาะ120ตัวบวกลบนะคะ ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับมานะคะ มาเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้าขาโอเคนะชัดนะ ชัดนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่ผ่านทาง Facebook ของทางร้านแต่เป็นเพจอื่นที่ไม่ใช่เพจหลักนะคะเราจะมีหลายเพจนะคะแต่ลูกค้าสังเกตดูได้เลยว่ารูปโปรไฟล์ Line ID และเบอร์โทรจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยนะคะส่วนลูกค้าที่ดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะคะหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอใน TikTok Live อะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นทาง Line หรือทางเพจ Facebook ค่ะ โอเคเดี๋ยวบุ๊คขออนุญาตลดแสงนิดนึงนะคะบุ๊ครู้สึกว่ามัน <coughs> เขาเรียกว่าอะไร <coughs> มันดูสว่างมัวๆมันดูสว่างแปลกๆอ่ะชัดขึ้นนะพี่เนาะชัดขึ้นไหม ป้ายไก่ค่ะไก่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  เบอร์ 1 45 กิโลค่ะเบอร์ 1 45 กิโลจำนวนประมาณ120 ตัวบวกลบใครอยากรับกระสอบนี้พิมพ์รับนะคะขออนุญาตให้สิทธิ์ลูกค้าที่พร้อมโอนก่อนทุกกรณีนะคะส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่มีไว้อีก2นะคะงานเบอร์ 1 1 ตู้จะมาแค่นี้พี่นะคะ3 ลูก 4 ลูกไม่เยอะนะเพราะเป็นสินค้าเบอร์ 1ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ 1ค่ะ ขาสั้น cargo short นะคะลูกค้าพม่าก็ค่อนข้างจะชอบกันนิดนึงเนาะพี่ดำไกลไปหน่อยใครไปได้นิดนึงเพราะว่ากางเกงมันสั้นไง กางเกงมันสั้น ลูกค้าที่ต้องการให้รีดบอกได้เลยนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ
300 บาท
300 บาทค่ะถูกมาก โอเคได้เยอะ นี่ได้ละ นะคะเอว36มีอีกป้ายหนึ่งเป็นป้ายยิ้มนะคะหรือลูกค้าจะเรียกว่ามาโชจะเป็นเบอร์ 1บวกเบอร์ 2นะคะมีว่าอีก2ลูกนะคะอันนั้นมีเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะรอบที่แล้วนะคะแต่ว่าเหลือแค่2กระสอบนะหมดละ มาโชนี่ก็นานมากค่ะ 6-7 เดือนค่ะมารอบหนึ่งนะคะนานมากๆเลย นี่นะคะ
มันนี่
ไซส์ก็เป็นปกติทั่วไปนะพี่เนาะ กระสอบเบอร์ 1นะคะลูกค้ากระสอบเบอร์ 1นะคะเห็นไหมพี่ดำ เบอร์ 1นะคะเบอร์ 1เบอร์ 1 30 32 34 36ไซส์ standard มาตรฐานของไซส์เอเชียบ้านเราเลย
ไซส์ดีไซส์สวย
นี่นะคะมาตรฐานเอเชียบ้านเราเลยค่ะลูกค้า นี่ตัวนี้ก็32ค่ะ นะผ้าหนาผ้าแน่นนะคะจัดว่าเด็ดอยู่ cargo short นี่หมดเร็วมากค่ะพี่ เดี๋ยวดูเขาพับมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตคลี่ก่อน นี่เอ้ยตัวนี้รูปปลายี่ห้ออะไรวะ เนี่ยบางตัวมันเหมือนกางเกงเขาเรียกว่าอะไรนะ cotton West Point เหมือน cotton West Point แบบเป็นขาสั้นผ้าเวสปอยใช่ไหมขาสั้นอย่างเงี้ย ตัวนี้ Wrangler นะคะ Wrangler สวยนะผ้ามันหนาทรงผู้ชายนะคะ ทรงผู้ชายผ้าหนาหนา
รีวายดีนิเซน
ลีวายค่ะ ป้ายไก่นะ45 กิโลนะคะ cargo short ตัวนี้ก็น่าจะใช่รีวายไหม นี่ก็รีวายนะเนี่ยโอ้ รีวายค่ะ ผ้าหนามากเลยพี่หนาแน่นจัดเต็มเลย นี่รีวายนะคะรีวาย หนาแน่นจัดเต็มไป Dockers ค่ะ แบรนด์ดีไม่ต้องลุ้นเพราะว่ามีแบรนด์อยู่แล้วในกระสอบนะคะ มีอยู่แล้วแน่นอนในกระสอบค่ะ ไม่ต้องลุ้นค่ะพี่หานี่เป็นไง
ไซส์ดีด้วยนะ
30 32 34 36นะคะไซส์แบบว่าทั่วไปเลยมีขนมมาด้วยนะ
โซโนมา
ที่ร้านจะมีบริการรีดอย่างเดียวนะคะไม่ได้มีบริการซักนะ เราจะรีดอย่างเดียวเพราะว่ากระสอบเบอร์ 1นะคะจะชอบติดมือหนึ่ง <laughs> กระสอบเบอร์ 1เนี่ยคือ
เบอร์ 1
ส่วนใหญ่แล้วงานมันไม่ค่อยเปื้อนพี่งานมันไม่ได้เปื้อนไม่ได้แบบมีตำหนิอะไรนะคะรีดเสร็จแล้วก็ขายได้เลยเพราะลูกค้าปูส่วนใหญ่เขาก็รีดกันอย่างเดียวค่ะไม่น้อยมากเลยที่จะซักนะคะ ไม่ค่อยมีค่ะเพราะขนาดลูกค้าขายในห้างก็ยังรีดอย่างเดียวไม่ซักนะคะ เนี่ยบางทรง
รีดก็สวยแล้ว
ใช่ใช่บางทรงเนี่ยพี่เอาไปขายเป็นทรงผู้หญิงก็ได้นะคะพี่บำรุงสวัสดีค่ะลีค่ะ ลีไรเดอร์นะคะ
แรงเลอะ
โอ้นะบอกแล้วว่าไม่ต้องลุ้นเพราะยี่ห้อมีแน่นอนอยู่แล้วทุกกระสอบจ้า นี่ซิปเป้ากระดุมจัดว่าแน่นนะคะ
ต่อโดยลี
ลีค่ะ แบรนด์มีแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ นี่นะคะเอว30ค่ะ กระสอบเบอร์ 1นะคะกระสอบเบอร์ 1ใครอยากจะรับก็แจ้งด้วยดู Abercrombie ตัวนี้นี่โคตรหนักเลยอะตัวนี้นี่หลายกิโลมากเลย
ผ้าหนาเลย
ตัวนี้แบบหลายโลมากเลย หนักอึ้งเลยอะ เนี่ยดูดิหนักมากพี่ตัวนี้แบบ3 โลได้ หนักมากเลยค่ะ Abercrombie ค่ะเอว36ค่ะลูกค้า หนักมากอ่ะพี่ออยลูกค้าดูนะหนักจริงพี่ออยยกดูดิไปปูปล่อย เห็นไหมหนักจริง อันนี้อะไรอ่ะรูปปลาอีกแล้วนะ เนี่ยผ้าสวย งานใหม่ด้วยนะเนี่ยบางตัวเนี่ยงานแบบยังไม่ได้ผ่านการใช้นะคะตัวนี้ก็แก๊ปนะคะลูกค้า นี่อ่ะพี่ออยลูกค้าดู
แบรนด์
ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับมาได้ค่ะ ประมาณ120ตัวบวกลบค่ะพี่ ประมาณ120ตัวบวกลบค่ะส่วนใหญ่เราก็จะเปิดได้ประมาณนี้เลยค่ะ120เป๊ะๆไม่ก็119 118ไม่ก็121จะอยู่เงี้ยค่ะก็ขอตีเป็น120บวกลบนะคะกระสอบที่เปิดลูกนี้ส่งฟรีราคาปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็วสำหรับลูกค้าที่เห็นและสนใจนะคะดูราคาแล้วอ่ะฉันโอเค ก็จัดไปได้เลยเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะจ๊ะ Dockers ค่ะ ผ้าแน่นๆเลยนะคะผ้าแน่นๆเลย ลูกค้าที่ต้องการให้รีดก่อนสรุปยอดแจ้งน้องแอดมินนะคะรีดด้วย อุ้ยทอมมี่
แบรนด์มีให้ลุ้น
ค่ารีดกระสอบละ300 บาทพี่จ๋าทอมมี่ไฮฟิกเกอร์ตัวใบโพจ้ะ ทอมมี่
สีสวยนะ
โอ้สุด ส้มอิดนะส้มอิด นี่ โหกระเป๋าเยอะมากอ่ะดูดิ กระเป๋าเพียบ ใครจะรับก็รีบแจ้งนะคะลูกค้าส่งฟรีนะสอบที่เปิดอ่ะ สวยเนาะดูดิ ดูกระดุมซะก่อนดูกระดุมซะก่อนเท่ระเบิดระเบ้อไปเลยเป็นไง สุดๆ ไหนวะ Air Work ค่ะยี่ห้อดีนะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแบรนด์นะ เนี่ย ยี่ห้อดีมีให้ลุ้น น้องๆเปิดรีดกันหลายรอบแล้วค่ะ เปิดรีดกันหลายรอบแล้วนะคะบางตัวก็จะเป็นแบบคาโก้แบบซิปนะคะซิปซ่อนอยู่ด้านข้างใครอยากได้สอบใหม่มีนะไว้อีก2ลูกนะคะ
กระสอบไหม
ไนกี้ค่ะ
โอ้ไนกี้
ยี่ห้อดีไง
แบรนด์มีให้ลุ้นนะ
คือ ไม่ต้องกลัวว่าในกระสอบจะไม่มีแบรนด์ เนี่ยแบรนด์เยอะมากเลยนะ แบรนด์เยอะ ตัวนี้ผ้าสวยอะ ไซส์สวยนะเอว32เอง
มาด้วยหลี่
ลีจ้ะ ตัวนี้อะไรอะ บิวอะไรไม่รู้อะ นี่มีเป็นผ้าแบบผ้าแห้งไวด้วยนะสไตล์แบบคล้ายๆกางเกงเดินป่าอะไรเงี้ย
สวย
30 32 34 P size จะอยู่ประมาณนี้เลย นะคะ อ่ะมี อาร์มี่ cargo short มาด้วย
โอเนวี่
โอ้นีวี่จ้ะ
แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบ
ชอเชียค่ะโอ้ยแบรนด์มีนะแบรนด์มีลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลยนี่งาน deadstock มือหนึ่งก็มีนะเห็นไหม เนี่ยงานมือหนึ่งก็มีมานะคะ เนี่ย งานมือหนึ่ง ลูกค้าก็เอาไป คัดแยกเอาเนาะ
ลีวาย
โอ้รีวายได้หลายตัวแล้วหลายตัวแล้วนะคะทรงคาโก้เดิมๆเลยอ่ะ คาโก้เดิมๆอ่ะ อ่ะมาต่อกันที่ Hollister ค่ะ พี่นกของเรา
นกแดง
นกแดงค่ะ เพราะว่า American Eagle มันก็นกเหมือนกัน <laughs> แต่มันก็นกคนละแบบไง
อันนี้ ผ้าตารางด้วยตัวนี้
สวยจังเลย
โนนิก้านะคะ นี่ขึ้นมาน่ารัก
Urban ค่ะ ไซส์หล่อมาก นี่ก็ Urban นะ ไซส์ดีๆ ไซส์หล่อๆ ค่ะลูกค้า โหตัวนี้ลีจ้ะ โอ้ยี่ห้อมีเยอะ เป็นไง เป็นไงพี่
โซนมา
ยี่ห้อมีเยอะ
สวยๆเลย
โอ้
ผ้าสะอาดมากลูกค้า
งานดีงานสวยนะคะ ไม่มีตำหนินะ ตัวนี้ก็เด็ดว่ะ Denim House ผ้าหนักมากเลยอะผ้าหนักพอๆกับตัวเมื่อกี้เลยอะ
เหมือนเป็นแบบทรงกางเกงคาโก้
ตูดใบโพไง
ผ้าคาโก้
ตูดใบโพไง ดูดิ นี่ ตูดใบโพพี่ มานี่มี army short มาอีก
อาร์มี่ทหาร
นี่ Army นะคะ cargo short ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ กระสอบ army short ลูกค้าที่ถามไว้ก็ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> รีค่ะ ต้องรอล็อตใหม่ล็อตหน้าเมื่อไหร่ยังไม่รู้
นี่ตัวนี้สวย
สวยนี่ผ้าใหม่มาเลย
ไม่ใช่ คือเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่ามันเป็น cargo short อะ
ผ้าแบบ
เนาะ งานแบบพวกเดินป่าสายเดินป่าผ้าแห้งไวอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลนะคะลูกค้า
ด็อกเกอร์
เยอะอยู่นะเนี่ยนะ
ด็อกเกอร์
Urban นะ เอว29พี่จ๋าขออนุญาตติดกระดุมอย่างเดียวนะ ซิปมันใช้ได้หมดแหละพี่แต่ว่า เล็บแหกหมดแล้ว เอว29พี่ Urban นะ ไซส์สวยงามลูกค้ารีดอย่างเดียว
ลี
งานแบบนี้พอรีดนะ ต่างกันเลยอ่ะกับตอนที่เปิดกระสอบใหม่อ่ะ ต่างกันลิบเลยอ่ะ เรารีดเองที่ร้านนะคะเรารีดเองที่ร้าน
เรียกแล้วไม่กริบ
ใช่เรารีดเองที่ร้านนะคะ เราไม่ได้ส่งด้านนอกนะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ คือเปิดแบบไหนแล้วลูกค้าคือได้แบบนั้นเลยนะคะไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องเสียเวลาเดินทางแบบไปส่งร้านแล้วก็ไปรอรับไปรับกลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะให้มันจบที่เรา ให้มันจบที่เรา เนาะให้มันจบที่ร้านเรา
ให้มันจบที่ร้านแล้วก็
ให้มันจบที่ร้านเรานะคะแล้วเราก็แพ็คส่งให้ลูกค้าเลย ลูกค้าก็เอาไปขายได้เลย
ลูกค้าเอาไปคือพร้อมขาย
นะ พร้อมขายเลยนะคะเพราะว่าเราเปิดกระสอบ รีดพับอย่างดีนะคะไปถึงลูกค้าก็ขายได้เลยค่ะให้มันจบที่ร้านเรา Dockers ค่ะ
รีไว นี่รีไวสีแดง
ลูกค้าเปิดเรียกเยอะนะ ไม่ใช่ว่า ไม่เยอะ คนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า50ลูก คนหนึ่งนะคะ
ผ้าแบบผ้าแข็ง
จอร์เจีย
ฟินดิก กุโรส นี่ไฟตารางด้วยตัวนี้ลูกค้า
เนี่ยเป็นงานแบบ mountain เลย เนี่ย คือเขาจะเป็นรูปแบบ เนี่ย
ภูเขา
เป็นรูปภูเขาอะเป็นรูปแบบว่ากางเกงเดินป่าประมาณนั้นอะ
กางเกงเดินป่ากางเกงยีน
ใช่ใช่ ยิงนกตกปลา ถามว่าเดี๋ยวนี้เขาตกปลาเอ้ยยิงนกอีกไหมก็น่าจะไม่นะใส่เพราะความเท่เนาะ เขาไม่ทำมาแล้วเหรอตัวเนี้ย คือเน้นเปย์ค่ะใส่เพราะความเท่นะเดี๋ยวนี้ ใส่แบบอ่ะดูเท่ๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ดูดิ งานมันสวยว่ะ ยี่ห้อแบบเยอะอ่ะ
ไม่มีเปื้อนเลยนะ
โอ้ตัวนี้โปโลด้วยนะเนี่ยตัวเมื่อกี้ก็ยูเนียนเปย์นะเฮ้ยยี่ห้อเยอะมากเลยนะ
ไปเนี่ย
เป็นแบรนด์ที่แบบอ่ะเกินครึ่งที่เรารู้จักนะแบรนด์พวกนี้นะตัวนี้โปโล Ralph and Lauren นะ เห็นไหมคะ คือมันเป็นแบรนด์ที่เกินครึ่งอ่ะที่เรารู้จักอ่ะ เขาหยิบตัวเดียวกันอีก กระดุมทองเหลืองเอ้ยซิปเป็นงานทองเหลืองนะคะ Urban นะลายสวย
ไม่มีตำหนิ
อ่ะ งานดีไม่มีตำหนิลูกค้าใครอยากจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้นะคะพิมพ์รับมาได้ ส่วนใครอยากได้สอบใหม่พี่รีบแคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้มานะรีบแคปมานะคะ ทักแชทมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทางเพจ Facebook นะจ๊ะแคปมา กระสอบใหม่มีอีก2นะหมดเนี่ยป้ายนี้จะประมาณ 4-6 เดือนนะคะมารอบหนึ่งเนาะมีมาไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ค่อยบ่อย นะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราขอปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปเราจะเปิดเสื้อการ์ตูนใครอยากดูงานการ์ตูนใครอยากดูงานวินเทจไลฟ์ต่อไปไม่ควรพลาดค่ะ